ปลาอะไร
อ๋อ ขายปลาโทงเทง ปลาแดดเดียวจ้า
ปลาแดง
ปลาแดง
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาโทงเทง
ปลาโทงเทง ขายแบบไหน
อร่อยนะคะ ชิ้น 20 บาทจ้า
ชิ้นละ 20 บาทเอง
กระดูกนี่ก็อร่อย ถ้าไปต้ม
เอาไปทำอะไรกินได้มั่ง
อ๋อ กระดูกนี่เอาไปแกงคั่วส้ม แล้วก็ต้มกะทิ
อร่อยเลย
อร่อยมากๆ เลย
ปลาแดงนี่ก็อร่อย
อร่อย
ปลาแดงทำอะไรกิน
ทอด
ปลาแดงทอด
แดดเดียวทอดอร่อย
แล้วไอ้นี่ปลาเนี่ย
ทอด
ปลานี่ก็ทอดค่ะ
ทอดเหมือนกัน
จ้ะ
ใช่
ไปได้แต่ใดมา
เล
เขาออกเรือแล้วก็ไปซื้อมาค่ะ
ซื้อมาขาย
จ้า
พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไหนบอกหน่อยเร็ว
หัวสะพานตลับทอง หาดพันไกรค่ะ
หาดพันไกรนะตลับทอง
จ้า กันได้นะคะ
ใกล้ๆ วัดช่องลมนะ
จ้า
อ้าว ฝากเบอร์โทรเลย เบอร์โทร เบอร์โทร
086-273-7365 เจ๊แหม่มหาดพันไกรค่ะ
เจ๊แหม่มหาดพันไกรดังไปทั่วโลกแล้ว
ไปถึงเขมรแล้วด้วย